สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบอส CEO ในร่าง 8 ดาวธรรมดานะครับเปิดได้ปุ๊บก็รีวิวปั๊บเลยนะครับวันนี้รีวิวกันที่ 8 ดาวธรรมดาก่อนนะครับเพราะว่า skill ที่เราต้องการเนี่ยอยู่ใน skill 1 พอดีนะครับก็ใช้ร่างนี้ไปก่อนได้นะเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเป็นเอกสารนะครับทะลุอมตะก็จะคล้ายคลึงกับเจมม่วงนะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งานก็เป็นตัวป่วนนะครับที่ดีอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยผมสลับเป็น hyper นะครับซึ่งตอนนี้จุติยังเก็บไม่ทันนะ ตัวนี้ควรจะใช้เป็น hyper ครับเพราะว่าค่าแฝงอยู่ในร่าง hyper นะครับแล้วก็ได้ความสามารถ hyper ด้วยนะครับซึ่งสลับปุ๊บน่าจะตีบวกได้แค่ 19 นะคืออย่างที่บอกว่าเดือนที่แล้วหอคอยครับทะลึ่งเองครับไปเล่นวันสุดท้ายพอเซิร์ฟเปิดช้าปุ๊บเนี่ยเซิร์ฟเน่าเลยครับแล้วก็เก็บไม่ทันนะโอ้โหเสียดายนะครับแต่เปิดได้มาอันนี้หายหัวร้อนละเดี๋ยวค่อยไปรอกบม่วงตัวสุดท้ายนะครับไม่จากภารกิจพิเศษนะครับก็หอคอยปกตินะไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำตีบวก 19 นะครับตัวเจมม่วงใน ID หลักเนี่ยก็น่าจะต้องปั้น max ด้วยนะเพื่อที่จะมาทำคลิปรีวิวแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรครับคือเจมม่วงก็เป็นตัวที่ใช้ดีอยู่แล้วล่ะ คงจะเป็นแบบนั้นนะส่วนคลิปนี้เดี๋ยวตีกันเวล140เอามาตีกันแล้วกันนะโอเคดูกันที่ status นะครับบอส CEO นะครับเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะครับ พลังเวทโจมตีเดิมนะครับเวล140ร่างธรรมดา802,000ครับสลับเป็น hyper 902,000 max นี่ 1,700,000 เยอะนะแต่ไม่มี damage skill แค่นั้นเองนะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับ8ดาวธรรมดานะครับ2,300,000สลับเป็น hyper 3 ล้าน max นี่5.6 ล้านก็ถือว่าเยอะพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ตำแหน่งยืนครับมันกักกักครับคือด้วยความที่ว่าจุด290เนี่ยจริงๆมันก็ได้อยู่นะอย่างไทกะเงี้ยยืน290เงี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะไทกะตอนนี้เปราะบางมากถ้าเล่นตัวต่อตัวเนี่ยตายเละเทะเลยครับแต่เมื่อเล่นเป็นทีมเนี่ยตำแหน่งก็290เหมือนกันเขาก็เล่นได้นะครับแต่ตัวเนี้ยปัญหาคือเคลื่อนที่ช้านะครับมันไม่สอดคล้องกันไงฉะนั้นเนี่ย ต้องมีตัวป้องกันทีมดีๆมีตัว buff วิ่งหน่อยนะครับก็น่าจะแก้ปัญหาได้นะครับความเร็วในการโจมตี147ก็กลางๆพอใช้ได้นะครับ cooldown Ranger นะครับถ้าเกิดใช้ร่าง 8 ดาวธรรมดา master นะครับก็จะ 8.5 วิสลับเป็น hyper นี่ 12 วินะครับ hyper max ก็จะ 6 วินะครับแร่ธาตุเนี่ยร่างนี้ใช้อยู่ 1,370 ใช่ไหมสมมุติว่าเราไม่ใส่เกียร์ลดแร่คลิปก่อนผมเคยสอนคำนวณไปแล้วนะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดไม่ใส่เกียร์ลดแร่เลยเนี่ยก็ค่าสมบัติหักไป 9% ก่อนแล้วก็นำไปหักค่าลดแร่เฉพาะเดือนนี้นะอีก 30% นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ร่างนี้ก็จะใช้แร่อยู่ประมาณ870ประมาณนี้ถ้าเกิดใช้เป็นร่าง hyper มัน 1,500 กับอีก 10 ใช่ไหมถ้าไม่ใส่เกียร์ลดแร่เลยเนี่ยก็จะเหลือประมาณ960ประมาณนี้ โอเค skill หนึ่งครับก็เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับทะลุอมตะไม่เหมือน gem ม่วงนะ gem ม่วง skill เนี้ยมันไปอยู่ใน skill 2ฉะนั้นเนี่ยใครมี gem ม่วงมันต้องสลับร่างแต่ตัวเนี้ยมันใช้ได้เลยนะครับส่วนอีก skill หนึ่งก็เป็น skill buff เดี๋ยวค่อยรีวิวกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะการใส่เกียร์นะครับถ้าใช้ร่างนี้อยู่เนี่ยก็ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะแต่ผมเนี่ยใส่ล่วงหน้าไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสลับเป็น hyper แน่ๆนะครับพอสลับเป็น hyper ปุ๊บเนี่ย cooldown 12 วิเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับเป็นไม้คทาเกียรติยศID หลักเนี่ยตัวโยมิตัว gem ม่วงเนี่ยผมใส่แบบนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่าให้มันปล่อยตัวได้ ไวขึ้นนั่นเองนะครับ ช่องกลางก็เกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดนะครับผมใช้เป็นชุดซันต้าเพราะว่าเอาพลังชีวิตกับหลบ skill นะคือเน้นหลบ skill เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็โล่แห่งการปกป้องไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ โอเค skill หนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนร่างทะลุนะครับกว้าง320จุดนะครับแต่ว่ามันมีการข้ามหลังเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ ศัตรูเดินมาช้านิดนึง ระยะนี้คือ320เนี่ยจะไม่ถึงสุดจอแน่นอนครับแต่ว่าพอมีการข้ามหลังคือแสงมืดเนี่ยมันแบบเชื่อขนมกินได้เลยครับว่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่าพิเศษพิเศษสักนิดนึงนะเนี่ยเห็นป่ะมันเริ่มจะมีการลึกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยลึกไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนเจมม่วงแน่นอนนะครับที่ตัวที่แบบเดินออกมาหน้าป้อมไกลๆเนี่ยแน่นอนครับมีการโดนเปลี่ยนร่างแน่นอนนะ นี่เลยครับ ค่อนข้างจะ ปวดแน่นอนนะบน top ตำนานครับตอนนี้ก็ใช้กันอยู่หลายทีมนะสำหรับทีมที่เขาใช้ combo ตัวหนืดครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยความสามารถ hyper เป็นตัวหนืดแต่ gem ม่วงเนี่ยหลุดทีมก็ไม่ได้หมายความว่ามันกากนะ ID หลักผมก็ยังจะปั้น max นะครับเพราะว่า combo ทางแร่หนืดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยสังเกตนะว่าเนี่ยมันสุดนะครับเนี่ยสุดเลยนะครับถ้าเป็น PVP ก็คือมีการข้ามไปยังสุดจอก็ได้อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับน่าจะ ชัดกว่านะครับแต่ว่ามันจะตายไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรปล่อยตัว 8.5 วินะร่างนี้นะ โอเคอันนี้แรกก็868แล้วเมื่อกี้ผมคำนวณว่าน่าจะเป็นประมาณ870ใช่ไหมก็มีจุดทศนิยม เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้น่าจะได้เห็นนะเนี่ยมันจะมีเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเวลามาทดสอบด่านเนี้ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะมีการโดนข้ามนะครับโดนบางตัวนะครับคือ ถ้าใช้เป็น hyper เนี่ยมันก็มี buff แม่นยำ skill นะครับก็ skill ก็จะแม่นยำขึ้นนี่ค่อนข้างจะลึกมากนะ อย่างที่บอกครับว่ากว้างเดิมเนี่ย320 จุดก็มีการข้ามหลังครับนี่ตามนี้เลยอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะว่า skill มีการข้ามหลังแล้วก็ลึกนะครับลึกสุดจอลึกสุดใจแน่นอนเพราะว่า PVP เนี่ยด่านไม่กว้างเท่านี้นะ ก็นี่เบื้องต้นครับการใช้งานของตัวนี้ครับก็เป็นทางป่วนนะครับแล้วก็ combo ความสามารถ hyper นะครับมา battle กันสนุกสนุกนะ ด้วยความที่ว่ามันเหมือนเป็น กระจกส่องอยู่เหมือนกันคือมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับเจมม่วงเดี๋ยวทำเป็น hyper แน่ๆนะใส่เกียร์ก็คล้ายๆกันเห็นป่ะเวล140ผมก็ใส่อยู่ประมาณนี้ครับตัว บอส CEO เนี่ยตีบวกศักยภาพเหมือนกันได้เลยนะครับก็คือเป็นส่วนของแม่นยำ skill หรืออาจจะออก skill ด้วยก็ได้นะคือตัวเจมม่วงเนี่ยมันครับดีกว่าตัวบอส CEO ตรงเรื่องของตำแหน่งยืนครับเจมม่วงเนี่ยมันยืนจุด340นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ก็ไวด้วยฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเข้าตำแหน่งมาช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะแต่ว่าบน top เนี่ยเขา ใช้บอสครับเนื่องจากว่าเป็น combo ความสามารถนั่นเองนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ตัว buff วิ่งช่วยนะหรือว่าใส่เกียร์ช่วยก็แล้วแต่นะ ถ้ามีเกียร์ดีมากพอนะครับก็ใส่เกียร์นะครับเพื่อใบชดเชยนะ ในส่วนของที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ แสงเจอมืดตีธรรมดาใส่กันนี่ก็ตายได้อยู่นะ โดนก่อนเลยครับโอ้โหเนี่ยจุดอ่อนของบอสมันมีเรื่องของตรงนี้ครับคือกว่าเขาจะเข้าตำแหน่งนะครับเนี่ยโดนตีธรรมดาตายได้อยู่นะอย่างที่บอกครับว่าตายได้จริงๆนะผมไม่ได้ยิงขีปนาวุธไง พอยิงปุ๊บก็ตายเลยผมกด auto เลยดีกว่าเดี๋ยวให้ดูกันเบื้องต้นเลยนะครับ คือพอธาตุนะครับมันเป็นธาตุตรงข้ามกันเนี่ยแสงเจอมืดมืดเจอแสงไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบนะเพราะว่าใส่กัน3เท่าทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ ก็เปราะบางทั้งคู่นะควรจะเล่นเป็นทีมขึ้นมากกว่านะเดี๋ยวลองดูเผื่อเป็นร่าง max ทั้งคู่เนี่ยมันน่าจะยืนถึกได้มากกว่านี้แล้วก็ปล่อยตัวกันแบบโหดๆมากกว่านี้นะครับการเปลี่ยนร่างเนี่ยน่าจะมีจังหวะนี่ยังแทบจะไม่เปลี่ยนร่างเลยนะเนี่ยมีเจมม่วงเปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับโอ้โหส่วนฝั่งของบอส CEO นะครับอาศัยการตีธรรมดากับขีปนาวุธอย่างเดียวเลย ออกบ้างสิออกแล้วโอเค โดนไปติดนึงโอ้โห คือมันยังเป็นตัวที่ต้อง ทดสอบกันยาวๆนะอันนี้ยังหวังผลอะไรไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าบอส CEO เนี่ยเป็นร่าง8ดาวธรรมดานะครับส่วนเจมเนี่ยเป็นร่าง hyper นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจมเนี่ยเขาเคลื่อนที่ไวเห็นไหมเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวนะตำแหน่งนี้ยืนไกลกว่าด้วยนะครับ คือถ้าตัวบอส CEO เนี่ยยืน340แล้วก็เคลื่อนที่ไวเหมือนเจมม่วงเนี่ยโอ้โหผมว่ามันจะแบบโหดจัดชัดจริงนะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีตัว buff วิ่งครับไม่มีตัว ช่วยนะครับไม่มีเกียร์นะครับก็ต้องเล่นแบบแนวค่อยๆเคลื่อนที่ไปแล้วกันนะ เบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวสลับร่างมาเนี่ย เดี๋ยวลองมาตีกันอีกทีหนึ่งดูนะ อย่าลืมนะครับว่าเล่นตัวต่อตัวกับเล่นกันเป็นทีมมีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับเพราะว่าเล่นตัวต่อตัวเนี่ยมันจะทดสอบว่าตัวนั้นเนี่ยมีความเปราะบางนะครับแล้วก็ skill แม่นยำมากน้อยแค่ไหนคือผมทดสอบให้ดูแบบนั้นนะ เดี๋ยวลองเล่นกับทีมนี้ดูนะครับ อ่ะบิน2ตัว โอ้โหข้างหน้ามีตัว อินุยาชะด้วยนะครับเดี๋ยวผมสลับร่างแล้วเดี๋ยวค่อยทดสอบอีกทีหนึ่งนะว่าในส่วนของความแม่นยำ skill เนี่ยเขาแบบว่าก็น่าจะเหมือนเจมม่วงแหละแม่นทุกธาตุน่าจะประมาณนี้เลย โอเคต้องเล่นไปเรื่อยๆค่ะโดนเปลี่ยนไปละ1ตัวครับ เปลี่ยนไปแล้วครับ มีอีกไหมผมต้องมาระวัง ตัวบินด้วยนะ โอเคนี่โดนครับนี่โดนครับ คือพอเปลี่ยนร่างศัตรูเนี่ยมันก็เหมือนทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนแบบก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับหยุดนิ่งไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยตัวนะครับออกมา ต่อสู้นะครับได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อดีของทางป่วนก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือหยุดยั้งศัตรูเนี่ยให้แบบทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ครับ ได้อยู่นะคือผมก็จะใช้ combo ครับคือไม่แน่นะทีม ID 3ของผมเนี่ยน่าจะมีการปรับทีมด้วยเลยนะครับก็จะเป็นการทดสอบไปเรื่อยๆนะคือผมก็จะทดสอบให้มันแบบรู้สึกแบบว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนะทั้งเกมนั่นเองนะครับแล้วก็เกมตั้งรับ ผมก็จะปั้นบอส CEO Hyper Max ใช่ไหมก็ไป combo ตัวหนืดนะครับกับเจสสิก้าแสงแล้วก็ตัวกันบินเนี่ย ซาลี่หิมะเนี่ยก็เป็นความสามารถ hyper ตัวหนืดนะครับตัวหนืดนะครับ ตัวหนืด3ตัวแล้วผมก็อาจจะต้องเอาตัวซาลี่นะครับซาลี่เด็กอนุบาลนะครับกลับมาใช้นะก็จะเป็น combo นะครับแล้วผมมี2ตัวด้วยเดี๋ยวลองดูแล้วกันก็คือทำแบบสนุกสนุกนะไม่คิดอะไรเยอะนะครับ แต่เป้าหมายก็คือต้องการทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งแน่ๆนะครับไอดีนี้นะปัญหาไอดีนี้คือเกียร์เดี๋ยวได้เกียร์7ดาวจากตัวเกมมานะครับก็น่าจะช่วย ได้อีกนิดนึงเป็นเกียร์ของสายพลังนะที่มีทาง cri นะครับ สายพลังเนี่ยพอใส่เกียร์ติด cri เนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเยอะนะเอาจริงๆนะ แต่ว่ามันเป็นเกียร์ฟรีนะแจกมาเถอะไม่เป็นไรนะครับก็อย่าไปซีเรียสอย่างน้อยเราก็เลือก option ที่เราต้องการไปแล้วกันนะอย่างของผมเนี่ยคงจะเลือกเป็น option ลดแร่นะครับเพราะว่าถ้าต้องการเล่นในลีกสูงๆเนี่ยก็มีความจำเป็นละเพราะว่าส่วนใหญ่ช่องกลางผมเนี่ยจะเป็นรองเท้าเรียวนาดนะครับโอ้ยเลือก option ซ้ำไม่ได้เอาแล้วไงโอ้โห เหนื่อยอีกแล้วครับ เซ็งชีวิตอีกแล้วนะครับ เลือก option ลดแร่ซ้ำกันไม่ได้2ชิ้นนะ ก็คงต้องไป ปรับเกียร์กันอีกทีหนึ่ง ไม่ดีเลยครับ เสียดายนะแจกรองเท้าเรียวนาดมายังพอจะดีใจนะครับมาดูครับเปลี่ยนร่าง นี่โดนนะ ส่วนใหญ่จะเน้นโดนหน้ามากกว่านะครับคือมีคนถามมาว่าถ้าเกิดมีทั้งคู่ล่ะทั้งเจมม่วงครับแล้วก็บอสCEO ก็โชคดีเกินนะครับมี2ตัวนะเก่งเกินไปนะครับจริงๆเนี่ยถ้าตัวของทีมเราเนี่ยยังไม่เยอะมากแบบเรายังไม่เน้นทาง combo จัดๆก็ใช้มันคู่กันไปเลยนะคืออย่างผมเนี่ยก็ยังใช้ทางป่วนซ้ำๆกันหลายทางเลยนะครับอย่างเช่น เคยใช้ก่อนอันนี้เนี่ยใช้เอลิสนะครับผลักไป stun นะครับแล้วก็ให้ทนาย stun ซ้ำนะครับแล้วก็ให้ตัวหนอนเอ็ดเวิร์ดแสงเนี่ยยิงใบซ้ำนะเราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับเจมม่วงก็ใช้นะครับคือป่วนเยอะๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ศัตรูเนี่ยเขาทำอะไรเราไม่ได้คือหยุดความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองตีกับทีมนี้ บิน max 2ตัวนะครับโอ้โห max เกือบทั้งทีมเดี๋ยวมาดูว่า จะไหวไหม ปัญหาคือทางอากาศครับส่วนทางพื้นนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเอาอยู่ไหม ทางป่วนด้วย combo ความสามารถด้วยนะครับก็น่าสนใจแน่นอนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเขามี ผมไม่ได้มองเขามีเจสสิก้าแสงหรือเขาก๊อปปี้ไปเนี่ย ข้างล่างน่าจะยิงอยู่ครับเพราะว่าตัวกันบินผมเนี่ย น่าจะ ดีอยู่นะตีบวกศักยภาพนะครับมาดูข้างบนมาดูข้างล่างกันต่อ โอเค เหมือนมันยังเปลี่ยนน้อยๆนะเหมือนร่างนี้เนี่ยยังเปลี่ยน พอทักปุ๊บมันเปลี่ยนโหดเลยครับแล้วแต่จังหวะนะ คือผมว่ามันทุกตัวนั่นแหละ แต่ว่าเบื้องต้นคือแน่นอนครับว่าแม่นยำ skill นะครับ ทุกธาตุนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแสงมืดไงแสงมืดก็จะเป็นเจออะไรก็เป็นธาตุกลางนะครับกับธาตุเสมอนะครับ ไม่มีธาตุเสมอสิอ๋อเจอธาตุปกติก็จะเป็นธาตุเสมอเราพูดผิดนะครับเพราะว่าแสงมืดเนี่ยเมื่อเจอกับธาตุปกตินะครับก็จะเป็นอัตรา1ต่อ1นะครับแต่ถ้าเกิดเจอ แสงเจอมืดมืดเจอแสงนะครับก็จะเป็น3เท่าใส่กันนะ มีน้องๆเล่นใหม่กันเยอะนะครับสงสัยว่า แม่นยำกับแม่นยำ skill ต่างกันยังไงแม่นยำ skill ก็คือ skill แม่นยำนะครับออก skill แล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับถ้าแม่นยำธรรมดาก็คือตีธรรมดาครับตีธรรมดาตีติด cri นะครับก็จะตีแม่นมากขึ้นนะครับ ผมเอาตัวบินอยู่เฉยเลยเขาน่าจะใส่เกียร์ไม่ค่อยดีมากนักแหละโอ้แต่ว่าบินออกมารัวๆแบบนี้ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเรากลัวแต่ข้างบนครับ โอ้โห ข้างล่างเนี่ยไม่กลัวนะ เดี๋ยวดูขอดูเกียร์ผมนิดนึงผมไม่ค่อยได้ไปดูสักเท่าไหร่นะครับตัวกันบินนะ อันนี้ เปิดได้มาล่าสุดนะครับ อ๋อผมตีบวกศักยภาพไปเยอะนะคือตัวการบินก็จะเน้นนะครับพวกแบบทางคลินะครับความเร็วในการโจมตีแม่นยำด้วยก็ได้นะแต่ว่าแม่นยำสีเหลืองเนี่ยผมจะเอาไปใส่กับพวก ไหวพริบนะครับที่ต้องการความแม่นยำ skill อย่างเงี้ยผมเอาไปใส่บอส CEO ก็ได้แต่ว่าผมเอาไปใส่กับตัว เจสสิก้าแสงหมดแล้วเดี๋ยวคงจะถอดมานะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ น่าจะมีการ reset นะครับจากตัวของเจสสิก้าแสง เพราะว่าตีบวกอ้อยผมตีบวกไปแค่500เองเหรอ เอาไปใส่ตัวไหนเนี่ยน่าจะฮิมาวริเอาแล้วไง เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีหนึ่งนะคือมันจะมีความต่างกันนะครับการใช้นะครับ skill ลำนำเย้ายวนนะครับลำนำเย้ายวนเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ summon เลยนะครับ summon พวกที่ปักกลางลำนะ summon อย่างตัวของคิงนะครับหรือว่า ตัวของ มีคิงครับมีตัวของโคนี่นักพนันคือพอมี summon ปักกลางลำศัตรูเนี่ยมันจะต้องยิง skill เนี่ยใส่ตัว summon ก่อนมันก็จะ save ชีวิตทีมของเรานะส่วนการเปลี่ยนร่างเนี่ยมันคือหยุดทั้งทีมฉะนั้นเนี่ยความดีงามจะแตกต่างกันนะไม่เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าตัว summon นะครับกับตัว summon กับตัวสลับฝั่งลำนำเนี่ยมันใช้งานได้ดีกว่าเพราะว่ามันจะไปยืนขวางเลยอ่ะคือไปยืนป่วนมากๆนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนร่างเนี่ยคือมันก็เปลี่ยนป่วนเนี่ยมันก็แบบว่าอ่ะก็ช่วยได้อยู่นะ คือเอาง่ายๆมีอยู่ในทีมทั้งสองแบบอะจะดีกว่านะ เพราะว่ามันก็จะช่วยแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะก๊อปปี้นี่แตกต่างไปเลยนะมีบางคนเข้าใจว่าก๊อปปี้กับลำนำเนื้อยวนไม่เหมือนกันหรอไม่เหมือนกันครับ ก๊อปปี้คือจากก๊อปปี้เข้ามาฝั่งตัวเองชั่วขณะตามระยะเวลา skill นะครับแล้วก็เอามาก็แค่มาช่วยออก skill อะไรประมาณนี้แต่ลำนำเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่โดน skill เนี่ยขวางทีมตัวเองไปเลยนะ ทุกตัวในนั้นเนี่ยก็จะต้องหันไปตีกันเองก่อน คือไปตีตัวยืนขวางอยู่อ่ะมันก็เลยจะช่วยขัดขวางได้นะครับคือว่าง่ายๆก็เหมือนเป็นประหนึ่ง summon นะ ฉะนั้นเนี่ย ในทีมเราเนี่ยก็คัดดูครับ นี่ครับ คือมันเปลี่ยนร่างค่อนข้างจะเกลียนนะนี่ขนาดแค่ร่าง8ดาวธรรมดานะ เดี๋ยวสลับปุ๊บมีแม่นยำ skill อีกนะครับแล้วเมื่อปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะครับแน่นอนว่าความแม่นยำก็จะ สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเคผม auto ทีม A เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนได้ไหมโอ้โหเปลี่ยนครับก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะ แต่เดี๋ยวสลับเป็น hyper น่าจะดีกว่านี้นะครับก็เกียร์ก็เน้นเลยครับ ใช้ไม้คทาไปก่อนเลยนะครับเน้นลด cooldown ranger เยอะๆนะครับ ก็จะ ใช้งานดีอย่างแน่นอนอ่ะขึ้นเพชร1เรียบร้อย โอเคอ่ะสัปดาห์นี้ตีมา9ครั้งโอเคครับมาทดสอบเบื้องต้นกันประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกแหละว่าตัวป่วนประมาณนี้แล้วยิ่งเป็นแสงมืดเนี่ยเชื่อขนมกินได้เลยนะครับว่าการใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างแสบสันเลยทีเดียวนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละติดนิดนึงครับเรื่องของตำแหน่งยืนกับเคลื่อนที่นะครับถ้าจุด290แต่มันเดินได้ไวกว่านี้มันโอเคอยู่นะแต่แบบนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันซึ่งทีมผมเนี่ยไม่มีตัว buff วิ่ง ไม่มีตัว buff วิ่งเลยนะครับไม่มีใช่ไหม น่าจะไม่มีนะครับก็จะต้องใช้วิธีการค่อยๆเคลื่อนทัพไปนะครับก็เล่นแบบเกาะๆกันอยู่หน้าป้อมนะทำให้ลดปัญหาการเคลื่อนที่ไปคือบางคนอาจจะเน้นแบบบุกไวนะก็อาจจะแบบว่ามีปัญหานิดนึงนะคือแผนที่ PVP มันไม่ค่อยกว้างมากนักนะครับทำให้โอเคละปัญหาก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายก็มีแหละเรียกได้ว่าก็มีนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอให้เปิดกันให้ได้ก่อนละกันนะรับรองว่าช่วยทีมได้ดีอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวสลับ hyper ดูกันอีกทีนึงนะครับว่ามันจะแม่นจะโหดมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ